วันนี้ได้มีของเด็ดมาฝากค่ะเหมาะสำหรับคนทำงานหนักอย่างพี่หมวยมากพักผ่อนก็น้อยนะคะ
ค่ะ
ของบำรุงค่ะนี่รังนกอีแอ่น
ค่ะจริงๆแล้วก็สนใจเหมือนกันเรื่องรังนกแต่ว่าเอ๊ะเขาบอกว่ารังนกเนี่ยต้องไปเก็บมาจากน้ำลายนกแล้วแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำร้ายนกไหมจะว่าไปมันก็มีอีกมุมหนึ่งที่พี่สงสารนกเหมือนกันนะคะเดีย
เออเนาะ ตายแล้วก็ลืมคิดไปเหมือนกันนะ อืมแต่ไม่เป็นไรค่ะดีมีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับรังนกมีประโยชน์จริงหรือเปล่านะคะ หรือว่ารังนกเนี่ยการที่เรากินรังนกเป็นการไปทำร้ายนกอีแอ่นหรือเปล่า
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวว่าถามอาจารย์ดีกว่าเพราะว่าเดียเองก็ตอบไม่ได้แล้วคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยจะได้หายสงสัยนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิจัยนกอีเอ่นค่ะ อาจารย์ราเมศวงศ์พันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
รย์
ค่ะอาจารย์คะเรียนถามค่ะว่าเวลาที่ดื่มรังนกทานรังนกเนี่ยถือว่าเราทำร้ายนกหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ใช่เลยครับการที่เราดื่มรังนกทานรังนกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือในการเพาะเลี้ยงขยายขยายพันธุ์นกด้วยซ้ำครับเพราะว่านกแล้วปกติแล้วเนี่ยมันจะทำรังปีประมาณสามครั้งใช้เวลาทำรังประมาณหนึ่งเดือนนะครับใช้เวลาทำรังประมาณหนึ่งเดือนเมื่อทำรังเสร็จแล้วเนี่ยมันถึงจะมีการผสมพันธุ์และวางไข่จากนั้นแล้วเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์ลูกมันก็จะออกมาเป็นตัวแล้วก็โตเต็มวัยเนี่ยประมาณสักรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยนับจากทำรังประมาณสามเดือน
ค่ะ
แล้วพอหมดรอบแล้วนกจะไปไหนแล้วรังเกิดอะไรขึ้นกับรังคะ
อืม
ครับเมื่อหมดรอบแล้วเนี่ยรังที่นกทำไว้เนี่ยมันก็จะตกแตกเองตามธรรมชาตินะครับแต่อีกทางหนึ่งคือว่าถ้าเกิดรังไม่ตกนกเนี่ยจะมันมีความจำเป็นต้องไปทำรังที่เดิมถ้าเกิดปัญหารังซ้อนขึ้นมาอันนี้คือรังรังรังเดิมของมันนะครับ
อืม อืม
รอบแรก
ค่ะ
เมื่อรังรอบแรกสมมุติว่ามันไม่ตกแตกนะครับตามธรรมชาตินะมันก็จะทำรังซ้อนรังเดิมขึ้นมาพ่อแม่นกมันก็จะลงไป
อืม
ไม่ได้
วางไข่นะครับ
อืม
แต่ลงไปวางไข่แล้วมันลงไปกกไม่ได้เพราะมันรังเดิมเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆไข่มันก็จะเริ่มฝ่อฝ่อ
อื ม
ค่ะ
ก็ไม่เป็นตัว
จบ
นะครับทำให้ลูกนกไม่เกิดขึ้นมา
งั้นอย่างนี้แปลว่าส่วนใหญ่เราทุกคนเข้าใจกันผิดหมดเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
นึกว่าการเอารังนกอีแอ่นเนี่ยมาทำเป็นรังนกไว้รับประทานเนี่ยแปลว่าเป็นการรังแกนกไปบุกรุกสถานที่อยู่อาศัยของนกจริงๆแล้วเป็นการช่วยในเรื่องของการขยายพันธุ์นกอีกต่างหาก
อืม
ถูกต้องครับ
อยากทราบว่าประโยชน์ของรังนกเนี่ยที่ทำไมคนถึงต้องกินรังนกเนี่ยคืออะไรอะคะ
อ๋อประโยชน์ที่ชัดเจนนี้มีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายสถาบันนะครับมีทั้งที่ลอนดอนและที่ฮ่องกงนะเขาบอกว่าไอ้รังนกเนี่ยมันมีส่วนในการที่กินเข้าไปยับยั้งการแพร่ขยายตัวของเชื้อ
ค่ะ
ไอ้พวกเชื้อหวัดอย่างสาวๆทานจะดีมากนะครับรังนกเนี่ย
เหรอคะ
เพราะว่ามันช่วยบำรุงปอดเขาบอกว่าเมื่อปอดแข็งแรงเนี่ยผิวพรรณก็จะดีเมื่อผิวพรรณดีมันก็จะดูสาวตลอด
เลือดลมดี
เปล่งปลั่งที่เราเห็นนี่ก็คือน้ำลายนกที่เขาว่ากันใช่ไหม
เวลา จริงๆมันไม่ใช่น้ำลายนะแต่คือนักวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการวิจัยแล้วบอกว่าในช่วงที่ฤดูผสมพันธุ์ปุ๊บเนี่ยไอ้ต่อมข้างแก้มมันจะบวมโต
อืม
นะไอ้พวกนี้ไอ้ต่อมข้างนี้มันจะผิดเมือกใสออกมาเมื่อเมือกใสเนี่ยมันก็จะออกจากทางปากนกแล้วมันโดนอากาศมันจะก็จับตัวเป็น
อืม
อ๋อเป็นเส้น
ก้อนเป็นเส้นขาวขุ่น
อืม
ใช้ทำรังนกมันไม่ใช่น้ำลาย
อาจารย์คะเราชื่อนกที่แตกต่างกันนกอีแอ่นนกนางแอ่นนกแอ่นกินรังนี่คือตัวเดียวกันปะคะ
<laughs>
เยอะค่ะ
ครับ ในภาษาชาวบ้านในวงการที่ทำบ้านนกก็เรียกนกแอ่นกินรังขาวแต่ถ้าชาวบ้านจะเรียกนกนางแอ่นนกอะไรก็ช่างครับขอให้รังกินได้ก็พอ
อ๋อ ขอให้แอน
อ๋อ
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวสงสัยอีกเรื่องนึงค่ะในเรื่องที่ดูว่าของจริงของปลอมเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าไอ้เนี่ยยางไม้เนี่ยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ
เวลามันบวมออกมาแล้วเนี่ยคนก็จะดู อาจจะดูด้วยได้ด้วยตาเปล่าแต่ว่าดียอมรับเลยว่าอย่างเดียวเนี่ยดูไม่เป็นเลยค่ะอาจารย์
ครับผม
คือแล้วอย่างนี้เดี๋ยวจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนเป็นรังนกแท้อันไหนเป็นยางไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
กลัวเหมือนกันนะคะ
ก็มีวิธีดูอีกแบบหนึ่งคือใช้เข้าเครื่องสเปกโตรสโคปในการแยกสเปกตรัมของสีออก
ค่ะ
ค่ะ
มานะครับโปรตีนสีก็จะมีอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นยางไม้คือพวกคาร์โบไฮเดรตสีก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสีไม่เหมือนกันอันนี้คงต้องเข้าห้องแลบนะครับครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราพึ่งผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเนอะอันไหนที่ได้รับการรับรองแล้วจะน่าจะปลอดภัยกว่า
อืม ค่ะ มั่นใจกว่าสงสัยอีกค่ะแล้วที่เขามีรังนกสีแดงบางคนบอกว่าเป็นเลือดนก
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยครับมันก็เป็นแร่ธาตุที่อยู่ในถ้ำซึมเข้าไปในรังนกนะครับทานเข้าไปก็อาจจะมีประโยชน์ได้ส่วนหนึ่งนะครับครับ
อืม เพราะบางทีรังนกสีแดงเนี่ยแพงมาก
ครับกิโลละเป็นแสนนะครับ
คือสรุปว่าไม่ใช่เลือดของนกแต่ว่าเป็น
ได้มา แร่ธาตุ
แร่ธาตุจากสถานที่ที่ไปสร้างรังโอเค
ครับ
เข้าใจมากขึ้น
เนาะ
แต่ก่อนจะกลัวรังนกสีแดง
ครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้เชี่ยวชาญค่ะอาจารย์ราเมศมากเลยที่มาให้ความรู้ที่แท้จริงเกี่ยวกับรังนกและการบริโภครังนกนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ